ข้อที่1เด็กๆโน้ตไปด้านข้างเลยนะ เป็นไงลูก มุมรวมกันจะต้องได้เท่ากับ180 องศา เด็กๆก็เขียนไว้ด้านข้างเลย180ลบกับ141 141มาจากไหนครู โจทย์กำหนดให้ เหลือเท่าไหร่คะ39 องศา ฉะนั้นเด็กๆก็จะได้เท่ากับ x เท่ากับ180ลบ141ก็คือเท่าไหร่คะ39 องศาตอบได้แล้ว x มีค่า เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ39 องศา โอเคไหมลูก เปลี่ยนสีปากกาหวานแหวว เอาสีเขียวบ้าง มองเห็นไหมเอ่ยสีเขียว เอาสีอะไรดี สีดาวกระจาย สีทองอลาม อ่ะเด็กๆดูค่ะ ตัวนี้ โอ้โห 2x บวก5 องศา เด็กๆก็จะได้ว่า เอา180อุ้ยมองเห็นไหมอ่ะ <laughs> สีนี้ไม่โอเคเลยสีดาวกระจาย เอาสีดำก็ได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น180ตั้ง ลบด้วยตรงนี้ ในหนังสือมันเด็กๆดูหนังสือประกอบตรงนี้63ก็คือ180กับ63เหลือเท่าไหร่คะ117 องศาลูก ทีนี้ ดังนั้นเป็นไง 2x บวก5องศาก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่117แทนค่า การย้ายข้างของสมการถ้ามันบวกอยู่ก็เอาไปลบ ตัวนี้ก็จะเหลือเป็น 2x เท่ากับ117ลบ5ทำไมถึงลบ5เพราะว่าตัวนี้บวกอยู่ย้ายไป ลบนะคะ ก็จะเหลือเท่าไหร่คะลูก 2x เท่ากับ117ลบออก5เหลือ112อันนี้ละเอียดทีละบรรทัดเลย2ตัวนี้ทำอะไรอยู่กับ x คะ2ตัวนี้มันคูณอยู่ฉะนั้นลูกก็ย้ายมันไป หาร112ส่วน2 x เท่ากับเท่าไหร่คะ หาร12แบ่งครึ่งเหลือ6เหลือ56ตอบได้ไหมทีนี้ x มีค่า เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ56เด็กๆแสดงวิธีทำไว้ด้านข้างเลยนะคะโน้ตเอาให้เรียบร้อยกว่าครูนะ โอเคไหม ข้อที่2ตรงนี้เท่าไหร่ลูก128องศากับ x บวก27องศาเหมือนเดิมเอา180ลบออกกับอะไรลูก128ได้เท่าไหร่คะ ได้52ต่อมาเป็นไงแทนค่าเหมือนเดิม x บวก27องศาจะมีค่าเท่ากับ52ย้ายข้างของสมการนะลูก เหมือนเดิมค่ะ27ตัวนี้เป็นไงบวกอยู่ลูกก็ย้ายมันไป ลบก็จะกลายเป็น x เท่ากับ52ลบ27 x เท่ากับเท่าไหร่คะลูก x เท่ากับ25องศาตอบได้แล้วเพราะฉะนั้น x มีค่า เท่ากับ25องศาห้ามเขียนมาเฉพาะคำตอบนะใครเขียนมาเฉพาะคำตอบครูจะให้เขียนใหม่หมดให้เด็กๆแสดงวิธีทำ นะคะแสดงวิธีอันนี้เป็นบรรทัดคำตอบแต่ว่าให้ลูกโน้ตวิธีทำด้านข้างลงมาด้วยให้ทำแบบฝึกหัดในหน้านี้157ทำให้เสร็จ เพราะว่าวันนี้เรามี2คาบโอเค เด็กๆเปิดหนังสือเรียนในเรื่องของเส้นขนานเนื่องจากว่าวันนี้คณิตศาสตร์เราเรียนทั้งหมด2คาบก็คือเช้าบ่ายที่จริงมันเป็นคณิตเพิ่มเติมแต่เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วกิจกรรมค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นวันนี้เราจะอ่านก็คือ2เรื่องเลยเด็กๆมาดูในเรื่องของเส้นขนานเส้นขนานเขาบอกว่าเป็นไงลูก อย่างยกตัวอย่าง มุมอันนี้ก็คือสัญลักษณ์มุมมุม4กับ5เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นอะไรลูก E F เนี่ย เส้น E F 4กับ5 4กับ5เป็นมุมภายในที่อยู่บนเส้นเดียวกันและทำไมคะมุมที่3กับ6 3กับ6เป็นมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัด EF 4กับ5เนี่ย ผลบวกต้องเป็นเท่าไหร่180องศาฉะนั้นในแบบฝึกหัดเด็กๆมาดูค่ะ ตรวจสอบว่าเส้นตรงแต่ละคู่ต่อไปนี้ขนานกันหรือไม่แสดงว่ามันอยู่ในระนาบเดียวกันฝั่งเดียวกันอันนี้135องศาบวกกับเท่าไหร่ลูก45 เป็น180ถ้า180แสดงว่า หารถูกไหมคะเท่ากันก็คือเด็กๆก็บอกว่า A B เส้นตรง AB ขนานกับ เส้นตรง CD ลูก นะคะเส้นตรง AB ขนานกับ เส้นตรง CD คือถ้ามันผลรวมมันได้เท่ากับ180แสดงว่าขนานตัวนี้ล่ะลูก85นะคะในนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เด็กๆดูในหนังสือประกอบนะ85กับ94ผลรวมเป็นเท่าไหร่85กับ94 179ซึ่งไม่ถึง180แสดงว่าเป็นไงลูก AB นะคะเส้นตรง AB ไม่ขนานลูก ไม่ขนานกับ เส้นตรง CD ทำไมครูรู้ว่าเป็นเส้นตรงเด็กๆอันนี้ทวนไปตั้งแต่โอ้โหประถมเลยนะ เส้นนะคะก่อนที่มันจะมาประกอบกันถ้าเส้นที่ลากไปเฉยๆ ไม่มีหัวลูกศรเราจะเรียกมันว่าส่วนของเส้นตรง เช่นคุณครูบอกว่าส่วนของเส้นตรง A B เด็กๆจะเรียกว่าส่วนของเส้นตรง AB หรือส่วนของเส้นตรง B A ก็ได้มันไปได้ทั้งสองทิศทางสัญลักษณ์ย่อก็คือ A B หรือ B A อันนี้คือส่วนของเส้นตรงเส้นที่ลากไปเฉยๆไม่มีหัวลูกศร แต่ถ้าเส้นที่มันมีหัวลูกศรไปทิศทางใดทิศทางหนึ่ง อย่างเช่นอันนี้เป็น A ไป B เด็กๆก็จะบอกว่า เส้นอะไรเนี่ยรังสีถ้ามีทิศทางไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นรังสีอะไรลูก A B สัญลักษณ์ย่อแต่เด็กๆจะบอกว่ารังสี B A ได้ไหมไม่ได้เพราะเป็นไงลูก มันมีทิศทางไปทาง B โอเคไหมคะส่วนที่เราเรียนอยู่เนี่ยเป็นไงหัวลูกศรไปได้ทั้งสองทิศทางเลยอันนี้เราจะเรียกมันว่าเส้นตรงนะคะถ้าคุณครูบอกว่าเส้นตรง A B สัญลักษณ์ย่อก็จะเป็น A B แบบนี้มีหัวลูกศรไปทั้งสองทิศทางหรือเด็กๆจะบอกว่า B A ก็ได้ โอเคไหมคะอันนี้ทบทวนเฉยๆนะส่วนของเส้นตรงรังสีแล้วก็เส้นตรงฉะนั้นในแบบฝึกหัดเนี่ยเด็กๆจะสังเกตว่าเส้นแต่ละเส้นมันเป็นเส้นตรง โอเคไหมคะก็มีหัวลูกศรไปได้ทั้งสองทิศทางในข้อที่2บนระนาบเป็นไง69นะคะตัวนี้69องศากับเท่าไหร่112รวมกันเป็นเท่าไหร่คะ 181แสดงว่าเป็นไงลูก AB เส้นตรงนะคะสัญลักษณ์เส้นตรง AB ไม่ขนานกับ อะไรลูก กับเส้นตรง C D คุณครูถ้าหนูไม่เขียนสัญลักษณ์เส้นตรงหนูเขียนคำว่าเส้นตรงได้ไหมได้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ย่อ ข้อที่5เหรอคะลูก57กับ123รวมกันเป็นเท่าไหร่180องศาแสดงว่าเป็นไงลูก ขนานกันนะคะเด็กๆก็จะบอกว่าเส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD